สวัสดีค่ะโหรรีวิวห้าสิบเก้าค่ะ วันนี้เราก็ถึงเวลาที่จะมาเรียนบทเรียนโหรกันแล้วนะคะ ซึ่งบทเรียนโหรเราก็ไม่ได้ลงมาหลายเดือนแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนบทเรียนโหรบทเรียนที่สามสิบเอ็ดนะคะ ซึ่งจะเกี่ยวกับกาลากินีจรนะคะ หรือกาลีจรนะคะ ซึ่งคราวที่แล้วนะคะ เราได้เรียนบทเรียนโหรไปแล้วใน อี พี ที่สามสิบนะคะ เกี่ยวกับกาลากินีหรือกากาลาหรือกาลีนะคะ ในพื้นดวงเดิมนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ อี พี ที่สามสิบเอ็ดนี้เป็นกาลากินีจรนะคะ ซึ่งกาลากินีจรเราจะนับจากรอบวันเกิดนะคะ ซึ่งหลังวันเกิดนะคะ สมมติว่าคนอายุเอ่อสี่สิบปีอย่างเงี้ยนะคะพื้นดวงเดิมนะคะ เป็นกาลากินีเดิมเนี่ย เป็นดาวจันทร์เป็นกาลากินีนะคะ หลัง หลังอายุ ย่างเข้า สี่สิบเอ็ด เนี่ย หลังวันเกิดเนี่ย เขาเรียกพอหลังวันเกิด สี่สิบ เนี่ย หนึ่งวันหรือว่า ก่อนเวลาเกิด หนึ่งนาทีอย่างเงี้ย ทักษะ ทักษะมันก็จะเปลี่ยนเป็นทักษะจรนะคะ ซึ่ง กาลากินีเดิมเนี่ยอาจจะเป็นสีจรก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ ดาว ดาวบริวารในทักษะอาจจะเป็นกาลากินีจรก็ได้นะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาเรียนว่าถ้าดาวเปลี่ยนทักษะเป็นกาลากินีจรเนี่ยจะมีผลยังไงนะคะ ซึ่งเราจะเอาเรือนมาจับนะคะ ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูทักษะนะคะ ทักษะจรนะคะ ซึ่งใน อี พี สามสิบเอ็ด ก็เป็นดาวกาลากินีจรในในพื้นดวงเดิมนะคะ ซึ่งเราเป็นดาวตัวอย่างนะคะ ยกลัคนากรกฎเป็นลัคนาตัวอย่างนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเรา ดาทักษะจรเนี่ยหรือว่ากาลากินีจรเนี่ยเราจะดูหลังวันเกิดนะคะ สมมติคนเกิดวันที่หนึ่งมิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้าเนี่ยนะคะ แล้วก็วันนี้ก็มาครบรอบพอดีวันที่หนึ่งมิถุนายนปี สองพันห้าร้อย หกสิบแปด นะคะ สมมติว่าครบรอบอายุ สี่สิบ พอดีอย่างเงี้ยนะคะซึ่งเกิดเวลาบ่ายสองใช่ไหมคะ นี่มันเลยบ่ายสองมาแล้ว ทักษะมันทักษะมันก็จะเปลี่ยนนะคะ ซึ่งปีที่แล้วอ่ะ ทักษะจรอาจจะเป็นดาวจันทร์ที่เป็นกาลากินีจรอย่างเงี้ยค่ะ ปีนี้อาจจะไม่ใช่ดาวจันทร์ที่เป็นกาลากินีจร อาจจะเป็นดาว อาทิตย์ที่เป็นกาลากินีจรนะคะ ซึ่งเราก็ต้องดูในใน ในทักษะว่าเปลี่ยนเป็นดาวอะไรเป็นกาลากินีจรนะคะ ซึ่งตามเว็บไซต์ทั่วไปนะคะ ที่เป็นเว็บไซต์ผูกดวงทั่วไปนะคะ เขาก็จะมีตารางทักษะอยู่ข้างล่างนะคะ เวลาผูกดวงมาโหราศาสตร์ไทยนะคะ ซึ่งซึ่ง ในตารางข้างล่างเขาจะมีนับให้เรียบร้อยแล้ว แต่มันหญิงจะมีสอนวิธีนับให้ด้วย สามารถย้อนไปดู อี พี ต่างๆได้ ถ้าจะนับเองนะคะ แต่ถ้าเป็นในเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยเขาก็จะมี เขาก็จะมีมาให้แล้วว่าปีนี้ดาวอะไรจะเป็นกาลากินีจร คุณก็เอาดาวที่เป็นกาลากินีจรมาจับกับเรือนนะคะ มาจับกับเรือนว่าดาวที่เป็นกาลากินีจรนั้นเป็นเจ้าเรือนอะไร คุณก็จะมีปัญหาเจ้าเรือนปีปัญหาเรือนนั้น สมมตินะคะ ดาว ในพื้นดวงเนี้ยดาวอาทิตย์นะคะเป็นเจ้าเรือนกระดุมพระเจ้าเรือนกระดุมพระเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเงินนะคะในปีนี้ ในปีนี้หลังจากเปลี่ยนหลังวันเกิดแล้วไม่กี่ชั่วโมงนะคะดาวอาทิตย์เป็นทักษากาลากินีจรดาวอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนการเงินคนในปีนี้หลังในปีนี้ทั้งปีคุณต้องระมัดระวังเรื่องการเงินนะคะจะมีปัญหาเรื่องการเงินเข้ามานะคะอาจจะเสียเงินนะคะหรือมีการติดขัดเรื่องการเงินนะคะแต่ว่าเราต้องมีดาวอื่นประกอบด้วยว่าเสียเงินหรือว่าอาจจะไปกู้เงินมาแล้ว เอ่อไปทำเป็นหนี้เป็นสินนะคะหรือว่าเสียเงินเพราะโดนโกงอะไรเงี้ยเราก็ต้องมีดาวอื่นประกอบด้วยว่าเสียเงินเพราะอะไรนะคะซึ่ง หรือบางคนมีเรื่องติดขัดเรื่องการเงินพอดีตกงานแล้วมีเรื่องติดขัดเรื่องการเงินอย่างเงี้ยมันก็จะมีมีเหตุให้บอกนะคะดาวดาวมันจะบอกเหตุการณ์อยู่แล้วในพื้นดวงแล้วกับดาวจรที่แต่ละปีนะคะที่เขาจรอยู่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรแล้วกระทบถึงเรื่องอะไรซึ่งสมมุติว่าเรื่องการเงินที่ที่บอกเนี่ยดาวอาทิตย์เป็นกาลกินีจรเนี่ยเขาก็คนก็จะมีเรื่องกระทบเรื่องการเงินมีปัญหาจุกจิกเรื่องการเงินเข้ามาแน่นอนนะคะซึ่งมันกระดุมพระเนี่ยเกี่ยวกับรายได้นะการเงินรายได้มันอาจจะมีการหดหายอย่างเงี้ยนะคะทีนี้เรา เรามาดูดาวพุธนะคะ ดาวพุธเกี่ยวกับ สหชะสมมุติว่าดาวพุธปีนี้เป็นกาลกินีจรเนาะแต่ดาวพุธมันเป็นเจ้าเรือนสองเรือนเป็นเจ้าเรือนวินาศด้วยนะคะแต่ดาวพุธใน ถ้าสมมติจรเข้าวินาศเป็นกาลกินีจรเนี่ยมันก็ไม่ค่อยเสียหายสักเท่าไหร่นะคะซึ่ง ปัญหาที่อาจจะเกิดอาจจะเกิดมานิดหน่อยหรือไม่หรือไม่เกิดอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าถ้าสมมติมันอยู่ในเรือนสหชาสี่คุณอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเพื่อนฝูงญาติพี่น้องเข้ามาเรื่องการเดินทางเหน็ดเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะมันเป็นกาลกินีจรเนาะ ทีนี้เรามาดูดาวศุกร์ดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือนพันธุของลัคนาราศีกรกฎและเจ้าเรือนลาภะนะคะก็ เอ่อ ก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องภายในครอบครัวเกี่ยวเรื่องอสังหาริมทรัพย์นะคะคนในครอบครัวปัญหาในครอบครัวหรือว่ามี เบาๆหน่อยก็มีการซ่อมซ่อมรถนะคะซ่อมบ้านนะบ้านน้ำท่วมต้องมาซ่อมอะไรอย่างเงี้ยนะคะต้องมาซ่อมต้องมาจ่ายเงิน จ่ายน้ำท่วมไปเพราะเป็นเจ้าเรือนลาภะด้วยไงลาภะมันแปลว่าเงินที่ได้มาจาก หรือว่าเสียผลประโยชน์เงินที่ได้มาจากงานเสริมแต่มันก็มีมันก็แปลว่ามันก็คือเป็นการเงินเหมือนกันนะคะก็อาจจะเสียเงินในการซ่อมบ้านซ่อมรถซ่อมอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันเจ้าเรือนลาภะเช่นกันซึ่งเขาเป็นกาลกินีจรก็จะมีเรื่องแบบนี้เข้ามานะคะแล้วก็ ทีนี้ลองมาดูเรือน เรือน บุตตะ บุตตะคือเจ้าเรือนเป็นดาวอังคารเนาะ ดาวอังคารเป็นกาลกินีจรแต่อย่าลืมว่าดาวอังคารมันมีสองเรือนก็คือเป็นเจ้าเรือนกัมมะด้วยนะคะเจ้าเรือนกัมมะกัมมะแปลว่าการงาน ถ้าคนเรียนโหราศาสตร์ก็จะรู้เพราะว่ามันหลาย อี พี แล้วนะว่ากัมมะแปลว่าอะไรแปลว่าการงานนะคะแปลว่ากรรมนะคะบุตตะแปลว่าบุตรบริวารนะคะผู้ใต้บังคับบัญชาคนรักไม่คนรักหรือว่า เอ่อเกี่ยวกับ เกี่ยวกับความรักอะมันเกี่ยวกับความรักก็ได้อาจจะมีปัญหาเรื่องความรักก็ได้มีปัญหาเรื่องบริวารก็ได้โครงการใหม่ๆก็ไม่ควรจะ ทำตอนนี้เพราะมันเป็นกาลกินีจรจะมีปัญหาเข้ามามีปัญหาเรื่องการงานจุกจิกในเรื่องการงานตกเป็นยิ่งเป็นกาลกินีจรแล้วด้วยเนี่ยปัญหาการงานเข้ามาจุกจิกมากอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องระมัดระวังอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้จะไม่ได้ยกตัวอย่างทุกดวงเนาะเหมือนดาวเสาร์อ่ะดาวเสาร์ดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนปัตตนิและคู่ค้านะคะเป็นกาลกินีจรอย่างเงี้ยนะคะถ้าดาวเสาร์เป็นกาลกินีจรอย่างเงี้ย ปัญหาเรื่องคู่ครองก็มาแน่นอนยิ่งเล็งเล็งรักเป็นกาลกินีจรแล้วนี่เอามีมีสิทธิ์ bye bye นะคะเออถ้าเป็นเอ่อเป็นเสาร์เนี่ยเสาร์เป็นกาลกินีจรเล็งรักใครแล้วมีสิทธิ์ bye bye หมดนะบอกไว้ก่อนถ้าคนต้องมีสติอะไรอย่างเงี้ยคู่ค้าคู่สัญญานำปัญหามาให้นะคะ ซึ่งเราก็ต้องดูด้วยว่า กาลกินีจรนะคะถ้าเราดูดาวจร อ่ะเราดูดาวจรดาวจรมันจะเป็นดาวที่เดินทุกสมมติว่าดาวอังคารเนี่ยเดินทุกสี่สิบห้าวันเนี่ยนะคะ ดาวดาวจรเนี่ยอ่ะหญิงก็จะมี สีแดงๆข้างหลังเนี่ยดาวพฤหัสเนี่ยอ่ะสมมติดาวพฤหัสเป็นดาวจรปีนี้ดาวดาวพฤหัสเขาของดาวของลัคนากรกฎเนี่ยเขาเข้าวินาศอย่างเงี้ยเป็นดาวจรเข้าวินาศเนี่ยอ่ะ อ่ะวินาศมันก็มันก็เป็นเกี่ยวกับก็มาดูว่าพื้นดวงเดิมอะดาวพฤหัสเนี่ย มันมันเป็นเจ้าเรือนอะไรของคนลัคนาราศีกรกฎเป็นเป็นเจ้าเรือนสุภะนะคะแล้วก็เป็นเจ้าเรือนอริอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เป็นกาลากินีจรแต่กาลากินีจรเข้าวินาศมันก็ไม่ค่อยเสียเท่าไหร่เนาะเพราะว่าเป็นอริด้วยมันก็ปัญหาต่างๆมันอาจจะลดน้อยถอยลงนะคะไม่ค่อยมีปัญหาเข้ามาการเจ็บป่วยต่างๆมันอาจจะหายไปนะคะซึ่งก่อนหน้านี้คนกรกฎอาจจะมีอาการเจ็บป่วยนู่นนี่นั่นแต่ว่าตอนนี้ก็หายเบาบางไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่มันเป็นกาลีกาลากินีจรเข้าวินาศไงมันเลยไม่เสียมากไงแต่ผู้ใหญ่อะก็เอ่อตอนแรกมันเป็นกาลากินีจรใช่ไหมแล้วก็เข้าวินาศเรื่องผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือแบบลับๆอย่างเงี้ยนะคะเพราะมันไม่ค่อยเสียถ้าเป็นการถ้าเป็นการเข้าวินาศเข้ามรณะหรือเข้าอรินะคะแต่มันก็อาจจะยังมีเรื่องขลุกขลักเรื่องอะไรอย่างนี้อยู่นะคะ สมมติอ่ามีดาวเหมือนเหมือนดาวเสาร์นะคะดาวเสาร์ ดาวเสาร์ขอขอแก้เป็นดาวเสาร์นิดนึงนะคะดาวเสาร์เป็นเป็นดาวจรใช่ไหม เป็นดาวจรตอนนี้ดาวเสาร์ของคนกรกฎเนี่ย เขาไปอยู่ เขาอยู่สุภะ โอ้ตัวใหญ่เลย ดาวเสาร์เป็นอ่ะขอโทษดาวเสาร์เขาอยู่สุภะเนาะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นกาลากินีจรปีนี้ดาวเสาร์ของเขาเป็นกาลาจิกาลากินีจรเนาะเขาก็จะมีปัญหาเรื่อง เอ่อผู้ใหญ่มีปัญหาเรื่องผู้ใหญ่นะคะเพราะว่าเขาเข้ามาอยู่ในเรือนสุภะ คุณก็ต้องแปลเรือนสุภะด้วยว่าแปลว่าอะไรการศึกษาอย่างเงี้ยนะคะการเดินทางเงี้ยนะคะหรือว่าการต่างประเทศคุณก็จะมีปัญหาเข้ามานะคะแต่อย่าลืมว่ามีเป็นกาลกินีจรและเป็นปัตตนิด้วยคู่ค้าคู่สัญญาที่เป็นผู้ใหญ่อาจจะมีปัญหาด้วยอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าคู่ครองอาจจะเอ่อหรือว่า ผู้ใหญ่ฝั่งคู่ครองหรือว่าคู่ครองอาจจะมีปัญหาตรงนั้นเข้ามาด้วยนะคะเพราะว่าเขาเป็นเจ้าเรือนปัตตนิด้วยไงแล้วเขาเข้าสุภะด้วยคุณก็ต้องแปล แปลความหมายเจ้าเรือนเดิมด้วยและก็แปลความหมายของเจ้าเรือนที่เข้าไปอยู่ด้วยว่ามันหมายความว่ายังไงนะคะซึ่งลักษณะการแปลก็จะเป็นประมาณนี้ให้คร่าวๆกับนักเรียนว่าเออถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถถามใต้คลิปได้เนาะซึ่งเราสอนให้เป็นอ่าไม่ได้เราสอนไม่ได้แบบว่า คิดเงินหรือคิดอะไรนะคะเราสอนเพื่อเราอยากจะสอนให้ได้เรียนรู้กันด้วยได้เรียนรู้กันไปแล้วก็รักษาโหราศาสตร์ไทยให้คงอยู่กับกับประเทศไทยไปนานๆให้ให้คงอยู่กับโลกนี้ไปนะคะก็คือเป็นการเผยแพร่นะก็ ยังไงก็ช่วยสนับสนุนช่องแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้นะคะหรือกดปุ่ม Super Thanks ก็ได้นะคะเป็นเป็นค่าเรียนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะสามารถกดได้ด้านล่างเลยนะคะซึ่งวันนี้ก็ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ค่ะขอบคุณมากค่ะ